ขอเชิญพระราโชวาทในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
ขอให้พวกเรานะครับ เก็บเกี่ยวความรู้ที่ท่านวิทยากรนะครับ จะมอบให้กับพวกเรานะครับกับผมเองก็ขอเปิดโครงการนะครับ ศึกษาดูงาน เตรียมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนะครับ ของอบต.ขุนศรีนะครับณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมีเป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปี อายุมากอยากกินไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสไว้ชรา
ผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในชุมชนของเรานะครับ สิ่งใดที่เราสามารถจะนำไปใช้ได้ เรามาร่วมกันปรับนะครับและร่วมกันช่วยกันทำให้ชุมชนของเรานะครับ แล้วอย่าลืมท่าง่ายๆที่เราพัฒนาสมอง
อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปีรักอายุมากอยากกินไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใส วัยชรา ขอเชิญพระราโชวาทในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานแด่พระสกนิกร ที่มีอายุ บรรลุเข้าสู่วัยสวแล้ว อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อยอายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมีเป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบ
และข้อ 2 ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกอบรมศึกษาดูงานนะครับ ก็คือสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ในการศึกษาดูงานครั้งนี้มันรู้สึกดีมากๆ จากที่เคยประสบการณ์ที่ทำมาไม่เคยเจอแบบนี้เลย และเราสามารถนำไปปรับใช้ในครอบครัวของเราแล้วก็เพื่อน ที่อยู่ในบ้านเราญาติของเราได้ดีอย่างมากๆเลยนะคะ
คือทำให้รู้จักการออมมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเราจะไม่ได้ออม เราจะใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยเราสามารถไปปรับใช้ถึงแม้ว่าที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ 100% มาก แต่ก็ยังได้ทำไม่ถึง 100%
ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน ได้รับความรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในการดูแลผู้สูงอายุ และนำไปปฏิบัติใช้ในเรื่องอาหารการออกกำลังกาย
อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่อง คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อย อายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอย ต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดี อายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ คงได้เจอความสงบความสุขสี อายุมากอย่าไปหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้ง อยู่ยืนยังให้ผู้คนได้กราบไหว้ อายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไร ถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปีรักอายุมากอยากกินไรหากินได้ ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขี ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใสวัยชรา ร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดี ชุบชีวีให้สดใส วัยชรา